เปิ้ลไอริณทำพินัยกรรมยกสมบัติให้สาธารณะ เป็นนักร้องสาวสุดเซ็กซี่ค่ะสำหรับเปิ้ลไอริณที่เพลง Money ของเจ้าตัวโด่งดังมีคนนำไป cover มากมาย ก็เรียกได้ว่าเป็นกระแสไวรัลเลยทีเดียวนะคะ ล่าสุดเปิ้ลไอริณได้โพสต์ภาพคู่กับรถหรูคันงามสีแดงโฉบเฉี่ยว พร้อมกับเผยเรื่องราวชีวิตของตนเองว่ากว่าจะมีวันนี้ไม่ง่ายเลยค่ะ นอกจากนี้เธอยังบอกอีกว่าหากวันหนึ่งเธอได้จากโลกใบนี้ไปแล้ว รถหรูคันนี้ขอยกให้เป็นสาธารณกุศลค่ะ โดยเธอได้โพสต์ข้อความบอกว่า พาบาร์บี้มารับลูกสาวคนใหม่ เห็นเขาว่าขับปอร์เช่แล้วมันฟินฟินฟิน แม้ว่าตอนนี้เราจะอยู่ในจุดที่มีอิสระในการใช้ชีวิตเกือบทุกๆด้าน แต่ก็ไม่เคยลืมว่าเราเคยมาจากไหน จากลูกคนโตพี่น้องสามคนเป็นเด็กกะโปโลที่อายุ สิบหก ปี ก็โดนโลกบีบบังคับให้เป็นเสาหลักครอบครัวที่แตกแยก ยังจำรสชาติได้ดีถึงการต้องนั่งสองแถวไปต่อรถเมล์แม้วันฝนตกหนักเพื่อไปขายของ ไปตระเวนหางานทำต้องต่อสู้ดิ้นรน อะไรได้เงินก็ทำ ทำมานับสิบอาชีพ จะมีใครเข้าใจชีวิตที่ต้องกระเสือกกระสนเพื่อครอบครัวเพื่อส่งตัวเองเรียน การมาถึงวันนี้ไม่ง่ายเลย แต่พอย้อนกลับไปดูก็หายเหนื่อยมีแต่ความภาคภูมิใจมาแทนที่ เราเชื่อเสมอว่าที่เรามาถึงจุดนี้ได้เพราะพลังแห่งการซาบซึ้งกตัญญูรู้คุณ พลังแห่งการขอบคุณทุกเช้าและก่อนนอน ขอบคุณกระทั่งทุกอุปสรรคทุกปัญหา ขอบคุณทุกๆบทเรียนทุกๆคนที่เข้ามา เป็นจิ๊กซอว์เป็นบททดสอบ ขอบคุณพลังแห่งการสำนึกรู้คุณ ความซาบซึ้งต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ต่อแผ่นดินเกิดต่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ รถคันนี้เราไม่อยู่แล้วเป็นของทุกๆคนนะคะ อยู่ในพินัยกรรมมรดกที่ยกให้สาธารณกุศล และมูลนิธิต่างๆ ท้ายนี้ที่ขาดไม่ได้ขอขอบคุณทุกๆแรงใจทุกกำลังใจดีๆที่มีให้เราเสมอมาด้วยค่ะ